เดอะเทเลกราฟรายงาน ฟูแล่มเล็งเอมิล สมิธ โรว์เป็นเป้าหมายหลักสำหรับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ และพร้อมยื่นข้อเสนอให้อาร์เซนอลพิจารณา มาโกซินวาต้องการเพิ่มตัวเลือกสำหรับแนวรุกของเขาจากที่วิลเลียนอาจย้ายไปเล่นในซาอุดีอาระเบีย และบอบบี้เดคอโดวารีกำลังจะหมดสัญญาแต่ก็เสนอโอกาสให้เขาอยู่ต่อ สมิธ โรว์เป็นเป้าหมายหลักสำหรับการเสริมทัพเพื่อสานต่อผลงานของฟูแล่มที่จบตารางนับตั้งแต่เลื่อนชั้นกลับมา ฤดูกาลที่เพิ่งจบไปนั้นสมิธ โรว์มีบทบาทเป็นสำรองเสียส่วนใหญ่ โดยออกสตาร์ทในลีกไป 3 หนและลงสำรองอีก 10 นัด เขายังพบกับอาการบาดเจ็บทั้งหัวเข่าและข้อเท้า แล้วพอหายกลับมาทีมของมิเกล อาร์เตต้าก็ลงตัวไปแล้วเลยแทบไม่มีโอกาสให้กับเขา ซัมเมอร์นี้ปืนใหญ่จะรับฟังข้อเสนอสำหรับนักเตะสำรองหลายคนของพวกเขา ซึ่งจะส่งผลต่องบในการเสริมทัพของพวกเขาด้วย สมิธ โรว์รวมถึงนักเตะแบบอารอน แรมเดลและเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย อาจลงเอยด้วยการย้ายออกจากทีมเพื่อโอกาสลงสนามแบบต่อเนื่อง เขาผ่านการติดทีมชาติอังกฤษไป 3 หนในตอนที่แทรกขึ้นสู่ชุดใหญ่ของอาร์เซนอลได้สำเร็จหลังกลับมาจากการยืมตัว แอสตันวิลล่าเคยแสดงความสนใจในตัวเขามาก่อน และซัมเมอร์นี้เจ้าสัวน้อยจะเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะเดินหน้าคว้าตัวเขา สมิธ โรว์เป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลทำให้การขายเขาจะถูกนับเป็นกำไรเต็มๆสำหรับการคำนวณตามกฎการเงินและเขาก็เหลือสัญญาอีก 2 ปีด้วยกัน แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ